สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แต่เมื่อเรามองไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แทนที่จะเห็นน้ำใสนะฮะ แต่เราก็จะเห็นสิ่งนี้นะครับ นี่เลย เขาเรียกว่าผักตบชวานะฮะ ซึ่งเรามองไปรอบๆ ก็จะมาเหมือนตัวเอเลี่ยนเลยนะครับ ซูมเข้าไปดูครับ นานที่เป็นกลุ่มเป็นเกาะคือผักตบชวาทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับ ผักตบชวาเยอะเลย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผักตบชวานี้มาจากไหน ก็ตามชื่อมันแล้วครับ มาจากเกาะชวานั่นเอง ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งเขาเรื่องเล่ากันว่าในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็เสด็จประพาสอินโดนีเซียนะครับ และก็เจ้านายในรั้วในวังก็ตามไปด้วย แล้วก็ไปเห็นดอกผักตบชวามันสวยอะ สวยจับจิตจับใจนะฮะ ขอพันธุ์มาปลูกนะครับ ก็เลยมาปลูกในวังสระปทุมนั่นเอง ซึ่งมันก็สวยงามจับใจจริงนั่นแหละครับ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับ ก็เลยทำให้ผักตบชวาที่อยู่ในอ่างลิดลอดออกมานะครับ ก็เลยมาขยายพันธุ์นะครับ เป็นผักตบชวาที่เราเห็นในประเทศไทยนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าแค่แปลงเดียวขยายพันธุ์ได้ทั่วประเทศขนาดนี้เลย ถือว่าเป็นผักเอเลี่ยนเลยนะฮะ ขยายพันธุ์ได้เยอะแยะมากมายเลย จนเขาไม่รู้จะกำจัดยังไง กำจัดยังไงก็ไม่หมดสักที ก็เลยคิดว่าเอามาใช้ประโยชน์ดีกว่า ก็เลยทำผลิตภัณฑ์จักสานจากผักตบชวานะครับ ซึ่งเราจะเห็นในมูลนิธิของสมเด็จพระนางเจ้าหรือเปล่าครับ ครับ และนี่ก็เป็นที่มาที่ว่าทำไมผักตบชวามันเยอะแยะขนาดนี้ครับ ซึ่งมาในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ พ.ศ. 2444 นะฮะ สมัยที่พ่อหลวง ร.5 เราไปประพาสอินโดนีเซียนะครับ นั่นแหละก็เลยได้นำมาปลูกไว้ในวังสระปทุมนั่นเอง นั่นคือต้นตอ เขาเรียกว่าบรรพบุรุษของผักตบชวานะครับ ที่ชื่อว่าผักตบชวาเพราะมาจากชวานั่นแหละครับ เนี่ยครับ พอมันมาเยอะนะครับ ทำให้แม่น้ำลำคลองเรามีแต่ผักตบนะครับ ทำให้สัตว์น้ำที่อยู่ภายในน้ำขาดออกซิเจนหรือเปล่า มันก็ไม่รู้นะ มันมีผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำด้วยนะ ดังนั้นเราจะทำยังไงให้มันหายไปนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าใครรู้คอมเมนต์ให้ฟังหน่อยเด้อ แต่ตรงนี้ไม่มีผักตบนะ เราจะเห็นปลาว่ายอยู่ แหวกว่ายอยู่ในน้ำ โอ้ ปลาอะไรเนี่ย สวยจ้ะ โอ้ เยอะแยะเลยนะ นี่ถ้าน้ำใสกว่านี้เราจะเห็นแจ๋วเลยนะ